ไปเล่นน้ำไปเล่นน้ำมาใช่ไหมเนี่ยตีเด็กเลยนะเอ้า ก็ชอบปลาแมวตัวนี้ชอบปลา อืมอืม อืม มาเล่นจนเดียวเลยนะ อยู่ในนั้นน่ะเล่นจนเดียวเลย ไอ้เจ้าโอ้ส้มก็อยากจะเล่นกับเขาดูสิไอ้ส้มน้อยมัน อืมตัวน้อยหนูก็อยากเล่นกับเขาโอ้พิการนั่นน่ะเขาเขาเจ็บขาตูดเขา ตูดเขาเน่าตูดเป็นแผล เอาอย่าทำน้องแรงนะลูกอย่าทำน้องแรงนะครับ อืม รักษาอยู่รักษาอยู่ดีขึ้นนะเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเละเลย อย่าทำน้องแรงลูกนะน้องแรง อ้า เด็กนิดติงไอ้เด็กติงอดถึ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 ง เอา มันเจียวเด็กว่ะ มันเจียวเด็กบอย อืมอืม โอ้เขาพยายามจะเล่นกับเพื่อนอยู่นะ อืมเล่นกับพี่ๆอยู่นะอ่ะตอนนี้มาหน่อย มาเจ้าไปในนี้ไปอ่ะเจ้าไปในนั้นน่ะ มีหกตัวรุ่นนี้น่ะ อืมอืม อืมเขาก็พยายามอยากจะเล่นกับเพื่อนเนาะ เอาอย่าทำน้องนะ กัดขาน้องนะ จมจมโอ้ยกอดกันกอดกันอ่ะกอดกันกอดกัน แมวเหมาเนี่ย แมวเหมาเนี่ยแมวเหมาเนี่ย เกี่ยวมัน มันน่ารักเลย แมวเหมาน่ารักเลยแมวเหมาน่ารักไหม หืม